บทที่1เทพดาบในชุดขาว เว่ยเจิ้งหยาง แกมันสัตว์เดรัจฉานฉันถึงจะกลายเป็นผีก็จะไม่ปล่อยแกไป เสียงตะโกนด้วยความโกรธดังก้องไปทั่วพร้อมกับที่ติงจี้หลินผุดลุกขึ้นนั่งบนเตียงอย่างรวดเร็วเขาเต็มไปด้วยเหงื่อใบหน้าหล่อเหลาแต่บิดเบี้ยวด้วยความเครียดแค้น เอ๊ะฉันทำไม เขาก้มลงมองตัวเองอย่างเบาๆราวกับเพิ่งผ่านการนอนหลับอันยาวนานในชาติที่แล้วไม่ใช่เขาถูกเว่ยเจิ้งหยางแทงด้วยมีดเข้าที่หัวใจแล้วตกหน้าผาตายหรอกหรือ ทำไมยังไม่ตาย หรือว่าเขาเกิดใหม่ เขาเงยหน้ามองไปรอบๆสภาพแวดล้อมในห้องนั้นช่างคุ้นเคยเหมือนกับช่วงเวลาที่เขาทำงานอยู่ในหอพักพนักงานของบริษัท ECG หรือว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เป็นเพียงความฝัน เขารีบคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาดูวันที่แสดงบนหน้าจอคือ 18 ตุลาคม 2025 ใช่เลยวันนี้ยังเป็นวันที่เกมเทียนเซี่ยยังไม่ได้เปิดเซิร์ฟเวอร์จริงๆเขาเกิดใหม่แล้ว ฟู ติงจี้หลินถอนหายใจลึกความรู้สึกตื่นเต้นเอ่อล้นในใจเขากระโดดลงจากเตียงทันทีและพุ่งตรงไปที่ห้องน้ำเมื่อมองดูตัวเองในกระจกเขารู้สึกเหมือนกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งจริงๆกลับมายังช่วงเวลา1 ปีก่อน เขารีบรวบรวมความคิดอย่างรวดเร็ว ใช่แน่ๆ3 วันก่อนเปิดเกมเทียนเซี่ยเว่ยเจิ้งหยางมาตามหาเขาเพื่อลงนามในสัญญาให้ทำงานต่อในโปรเจกต์ของกลุ่มบริษัทกวางหานและสัญญานั่นเองที่ทำให้เขาและหลินซีซีต้องเสียชีวิตอย่างน่าอนาถ ตึกตึกตึก เสียงเคาะประตูดังขึ้นจากด้านนอกคนที่พูดไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเว่ยเจิ้งหยางติงจี้หลินอยู่ไหมฉันเอาสัญญามาให้แล้ว เว่ยเจิ้งหยางเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับหัวเราะรู้แล้วว่าแกต้องอยู่ในหอพักอู้แน่ๆมาเซ็นสัญญานี้ก่อนแล้วคืนนี้เราจะไปดื่มกันสักหน่อยล้างความโชคร้ายปัดฝุ่นซะ เพราะอนาคตเราจะไปบุกเกมเทียนเซี่ยกันชื่อเสียงและเกียรติยศยิ่งใหญ่กำลังรอพวกเราอยู่ ในชาติที่แล้วเว่ยเจิ้งหยางเป็นประธานบริหารของกลุ่มบริษัทกวางหานและยังเป็นเจ้าของเบื้องหลังสโมสร ECG อีกด้วย ส่วนติงจี้หลินนั้นได้รับการขนานนามว่าเด็กอัจฉริยะและเป็นผู้เล่นระดับดาราที่เล่นตำแหน่งกลางในเกมในการนำของติงจี้หลินสโมสรได้ทะลุเข้าสู่รอบชิงแชมป์โลก น่าเสียดายที่ก่อนการแข่งขันรอบสุดท้ายติงจี้หลินประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ทำให้มือขวาของเขาบาดเจ็บจนไม่สามารถควบคุมเมาส์ได้อย่างคล่องแคล่วสุดท้ายก็พลาดแชมป์โลกไป หลังจากนั้นติงจี้หลินก็ถูกละเลยไม่สามารถกลับมาแข่งขันได้อีกต้องกลายเป็นเพียงผู้ช่วยโค้ชชีวิตจมดิ่งอย่างยากลำบาก แต่เว่ยเจิ้งหยางยังคงมองเห็นศักยภาพในตัวติงจี้หลินอยู่เกมเทียนเซี่ยมีความสมจริงมากกว่า 50% ซึ่งไม่ได้พึ่งพาแค่ความเร็วของมือเท่านั้นแต่ยังต้องใช้สมองอีกด้วย ดังนั้นในสายตาของเว่ยเจิ้งหยางติงจี้หลินยังคงมีคุณค่าอยู่บ้าง และก็เพราะคุณค่านั้นเองที่ทำให้ติงจี้หลินต้องพบกับหายนะ หลังจากเกมเทียนเซี่ยเปิดตัวติงจี้หลินก็เข้าร่วมกีฬากว่างหานกงของเว่ยเจิ้งหยางเขาใช้ไอดีไปอี้ชิงเซียงและฟันฝ่าอุปสรรคมากมายจนทำให้กีฬากว่างหานกงขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์จีน แม้กระทั่งติงจี้หลินด้วยความสามารถของตัวเองยังได้รับตำแหน่งเทพดาบในชุดขาวหนึ่งในสี่เทพดาบประจำเซิร์ฟเวอร์จีนจากระบบของเกมและในขณะเดียวกันเขาก็ได้รับกุญแจพิเศษจากกล่องสมบัติระดับเทพเจ้าและมันก็คือกุญแจนี้เองที่นำพาหายนะมาสู่เขา เพราะกุญแจนี้เว่ยเจิ้งหยางทรยศติงจี้หลินในระหว่างกิจกรรมสร้างทีมเขาได้ฆ่าติงจี้หลินและหลังจากนั้นขโมยรหัสบัญชีของติงจี้หลินเพื่อขโมยกุญแจของกล่องสมบัติระดับเทพเจ้านั้นไปและทำให้ตัวเองกลายเป็นเทพดาบในชุดขาวคนใหม่ ตอนนี้สัญญาที่นำพาความตายอยู่ตรงหน้าแล้ว ติงจี้หลินเต็มไปด้วยความโกรธและความปรารถนาที่จะฆ่าเขาอยากหยิบมีดบนโต๊ะมาฟันคอเว่ยเจิ้งหยางให้หัวหลุดลงพื้นเดี๋ยวนี้ แต่ทำแบบนั้นไม่ใช่ความคิดที่ดีเว่ยเจิ้งหยางมีบอดี้การ์ดสองคนยืนอยู่ข้างๆยังไม่ต้องพูดถึงว่าจะทำสำเร็จหรือไม่แม้ฆ่าได้เขาก็ไม่อาจหนีจากการลงโทษของกฎหมายได้ เขาขมวดคิ้วแน่นอนว่าเขาจะต้องแก้แค้นแต่เป้าหมายของการแก้แค้นไม่ใช่แค่เว่ยเจิ้งหยางเท่านั้นแต่ยังรวมถึงผู้บริหารระดับสูงของกลุ่มกวางหานและตระกูลเว่ยตลอดจนพ่อแม่ที่โหดร้ายของเว่ยเจิ้งหยางด้วย ในชาตินี้ถ้าตระกูลเว่ยแม้แต่ยุงยังมีชีวิตรอดได้ถือว่าฉันติงจี้หลินแพ้ เว่ยเก่า ติงจี้หลินไอเบาๆพลางนวดข้อมือขวาของตัวเองแล้วพูดด้วยรอยยิ้มมือข้างนี้ของฉันนะมันใช้การไม่ได้มานานแล้วตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงการเล่นคีย์บอร์ด3มิติของเกมเทียนเซี่ยเลยแม้แต่จะคีบอาหารมือยังสั่นสำหรับสโมสรแล้วฉันกลายเป็นตัวถ่วงไปนานแล้วความมุ่งมั่นในใจก็หายไปฉันว่าพอแค่นี้เถอะ หา เว่ยเจิ้งหยางตะลึงและถามว่านายจะออกจาก ECG จริงๆเหรอ ติงจี้หลินพยักหน้ามองไปด้วยสายตาที่เด็ดขาดฉันรู้สึกหมดไฟแล้วอยากอยู่คนเดียวสักพักนายอย่ารั้งฉันเลยฉันตัดสินใจแล้ว งั้นเหรอ เว่ยเจิ้งหยางขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนจะพูดว่าดูเหมือนนายจะตัดสินใจแน่วแน่แล้วถ้าเป็นแบบนั้นฉันก็ไม่ฝืนใจนายแล้วเราคงได้เจอกันใหม่อีกสักวันใช่ไหม ใช่ ติงจี้หลินยิ้มอย่างสดใสใครจะรู้บางทีวันหนึ่งฉันอาจจะกลับมา ECG อีกครั้ง กลับมาเพื่อตัดหัวหมาอย่างแก คำพูดครึ่งหลังติงจี้หลินไม่ได้พูดออกมา โอเคเว่ยเจิ้งหยางตอบรับอย่างรวดเร็ว เขายินดีอยู่แล้วเพราะในสโมสร ECG ติงจี้หลินเป็นเหมือนหนามในใจของเว่ยเจิ้งหยางมาโดยตลอดสาเหตุก็เพราะหลินซีซี หลินซีซีเป็นรองประธานกลุ่มบริษัทกวางหานและเป็นมือขวาของเว่ยเจิ้งหยางอีกทั้งยังเป็นหญิงงามล่มเมืองอีกด้วยแต่หลินซีซีกลับเป็นรุ่นพี่ของติงจี้หลินทั้งสองมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากและเว่ยเจิ้งหยางก็เห็นได้ชัดเจนว่าหลินซีซีรักติงจี้หลินอย่างสุดหัวใจ ในชาติที่แล้วหลินซีซีถูกฆ่าเพราะพยายามช่วยชีวิตติงจี้หลิน ตอนนี้เมื่อติงจี้หลินจะจากไปแน่นอนว่าเว่ยเจิ้งหยางดีใจอย่างยิ่งเพราะเมื่อติงจี้หลินจากไปเขาก็จะมีเวลามากขึ้นที่จะได้อยู่ลำพังกับหลินซีซีและเมื่อถึงเวลานั้นใช้ทั้งการรุกทางอารมณ์และการใช้เงินไปพร้อมกันหลินซีซีจะต้านทานได้หรือ ในที่สุดเธอก็จะกลายเป็นของเล่นบนเตียงของเขาอย่างแน่นอน ต้องจัดงานเลี้ยงส่งให้ไหมเว่ยเจิ้งหยางถาม ไม่จำเป็น ติงจี้หลินส่ายหน้าพร้อมรอยยิ้มเขาคว้ากระเป๋าเป้สอดแป้นพิมพ์ไว้ใต้รักแร้และพูดด้วยรอยยิ้มสัญญาของฉันหมดอายุแล้วมันก็เหมือนการเลิกสัญญากับบริษัทเองฉันไปละนะเดี๋ยวเราก็ได้เจอกันอีก ดีมาก เว่ยเจิ้งหยางส่งยิ้มอย่างเป็นมิตรขณะมองติงจี้หลินเดินออกจากประตู ลมฤดูใบไม้ร่วงพัดกระโชกอยู่ด้านล่าง สายลมเย็นแห่งต้นฤดูใบไม้ร่วงยิ่งเย็นจับใจติงจี้หลินสะพายกระเป๋าอุ้มแป้นพิมพ์ไว้ในอ้อมแขนสวมเสื้อคลุมของสโมสร ECG ยืนรอรถอยู่ข้างทางในขณะนั้นเองรถสปอร์ต2ประตูสีขาวคันหนึ่งขับมาจากระยะไกลเป็นรถพอร์เช่พานาเมร่ามันค่อยๆหยุดลงไม่ไกลจากที่ติงจี้หลินยืนอยู่ประตูรถเปิดออกขาของหญิงสาวเรียวยาวและขาวนวลก้าวลงจากรถตามมาด้วยเจ้าของร่างที่รีบลงจากรถอย่างรวดเร็ว หญิงสาวในชุดสูทสีขาวดำสุดคลาสสิกสวมเสื้อคลุมแบรนด์เนมที่พาดไว้บนไหล่ใบหน้างดงามไร้ที่ติพร้อมรูปร่างที่โค้งเว้าได้สัดส่วนเธอคือหญิงงามในอุดมคติอย่างไม่ต้องสงสัย ผู้หญิงที่มาคือหลินซีซีรองประธานของกลุ่มบริษัทกวางหานซึ่งเป็นเจ้าของสโมสร ECG และเป็นคนหนึ่งที่เคยผลักดันให้ติงจี้หลินเข้าร่วมทีมในตอนนั้น ภายในสโมสร ECG ความสัมพันธ์ระหว่างหลินซีซีและติงจี้หลินดีที่สุดเพราะเธอไม่ใช่แค่เจ้านายของเขาแต่ยังเป็นรุ่นพี่ของติงจี้หลินทั้งคู่จบจากมหาวิทยาลัยการบินและอวกาศนานกิงเหมือนกัน ในสมัยที่เรียนอยู่หลินซีซีอยู่ปี 3 ส่วนติงจี้หลินอยู่ปี 2 ทั้งสองมีความสัมพันธ์ที่ดีและมักจะไปเล่นอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ด้วยกันหลังเลิกเรียนเป็นประจำเล่นเกมด้วยกันทุกวันแต่ถึงจะสนิทกันเพียงใดความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยังไม่ก้าวข้ามไปเป็นคนรัก ติงจี้หลิน หลินซีซีรีบเดินตรงมาหาเขา เมื่อเห็นใบหน้างดงามของเธอติงจี้หลินรู้สึกสับสนเล็กน้อยในภาพสุดท้ายของชาติก่อนเขาเห็นบอดี้การ์ดของเว่ยเจิ้งหยางชูหัวของหลินซีซีที่เต็มไปด้วยเลือดต่อหน้าเขาใบหน้าของเธอเปื้อนไปด้วยเลือดดวงตาคู่งามค่อยๆเลือนรางลงเรื่อย ฮ่าฮ่า เธอถูกฆ่าเพราะพยายามช่วยชีวิตเขา ถ้าฉันไม่ได้เธอก็จะไม่มีใครได้ เสียงกรีดร้องของเว่ยเจิ้งหยางที่เต็มไปด้วยความบ้าคลั่งยังคงดังก้องอยู่ในหูของติงจี้หลิน ดังนั้นเมื่อเขาเห็นใบหน้าของหลินซีซีอีกครั้งหัวใจของเขารู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงแต่ในชาตินี้ที่เขาได้โอกาสกลับมามีชีวิตอีกครั้งเขาจะไม่มีวันปล่อยให้เธอได้รับอันตรายอีกเป็นอันขาด ได้ยินมาว่านายยกเลิกสัญญาไปเองใช่ไหม หลินซีซีขมวดคิ้วมองด้วยความหงุดหงิดทำไมถึงไม่ปรึกษาฉันเลยล่ะ ติงจี้หลินเดินเข้าไปกอดหลินซีซีทันทีพลางลูบไล้เส้นผมของเธอเบาๆในช่วงเวลาที่ยาวนานเขาคิดถึงเธอมากเหลือเกิน แต่เขากอดเพียงแค่ชั่วขณะเดียวก็ปล่อยเธอออก นาย หลินซีซีไม่คาดคิดเลยว่าเด็กหนุ่มที่ปกติทำตัวเป็นไม้ทื่อๆจะทำแบบนี้กับเธอใบหน้าของเธอแดงระเรื่อด้วยความเขินอาย ฉันจะไปจริงๆแล้วนะ ติงจี้หลินกระซิบข้างหูของหลินซีซีพี่ขอร้องเธอต่อไปนี้พยายามอยู่ห่างจากเว่ยเจิ้งหยางหาทางลาออกจากบริษัทอยู่ให้ห่างจากเขาให้มากที่สุด หา หลินซีซีมองเขาด้วยความสับสน เชื่อฉันสิฉันไม่มีวันทำร้ายเธอแน่นอนติงจี้หลินพูดพร้อมจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเธอ โอเค หลินซีซีพยักหน้าเบาๆแล้วพูดว่าฉันจะเชื่อเธออ้อใช่เทียนเซี่ยกำลังจะเปิดให้บริการแล้วฉันกับเซินปิงเยเว่ตัดสินใจจะออกจากวงการของ ECG เพื่อสร้างกีฬาของเราเองเธออยากมาร่วมด้วยไหม ตอนนี้ยังไม่เอาดีกว่า ติงจี้หลินหมุนตัวจากไปโบกมือลาหลินซีซีโดยไม่หันกลับมามองฉันไปก่อนนะไว้ติดต่อกัน เจ้าเด็กบ้า หลินซีซีขบฟันแน่นแล้วกระทืบเท้าอยู่กับที่ใจของเธอสับสนวุ่นวายคนคนนี้วันนี้ทำตัวทั้งใกล้ชิดทั้งเหินห่างแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ติงจี้หลินขึ้นรถมองดูร่างของหลินซีซีค่อยๆลับหายไป เมื่อเขาหันหน้ากลับมาความรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยจากภาระก็บังเกิดขึ้นเนื่องจากเขาได้กลับมาเกิดใหม่แล้วและตามลำดับเวลาการที่เขาตัดสินใจลาออกจาก ECG ในช่วงเวลานี้เท่ากับการเปลี่ยนแปลงเส้นทางเวลาที่ควรจะเป็นหวังว่านี่คงจะสามารถส่งผลต่อผลลัพธ์สุดท้ายได้ ตามหลักเหตุผลในชาติก่อนที่เว่ยเจิ้งหยางฆ่าหลินซีซีนั้นส่วนใหญ่เป็นเพราะเขา ดังนั้นในชาตินี้หากเขาเว้นระยะห่างจากหลินซีซีในช่วงแรกก็อาจจะสามารถปกป้องความปลอดภัยของเธอได้ในระดับหนึ่ง ท้ายที่สุดแล้วในสังคมที่มีกฎหมายอย่างปัจจุบันก่อนที่คนเราจะเสียสติอย่างสมบูรณ์ก็คงไม่กล้าทำเรื่องบ้าคลั่งอย่างนั้น สิ่งที่เขาต้องทำต่อจากนี้ก็คือการแข็งแกร่งขึ้นด้วยการใช้เกมเทียนเซี่ยเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนชีวิตพลิกชะตาและล้างแค้นตระกูลเว่ยและกลุ่มบริษัทกว่างหาน ข้อได้เปรียบของเขานั้นมีมากมายมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคต่างๆที่เขาคิดค้นขึ้นในชาติก่อน รวมถึงรู้ล่วงหน้าว่าบอสตัวไหนจะ drop ไอเทมระดับเทพ แม้กระทั่งรู้วิธีการเปลี่ยนอาชีพที่ซ่อนอยู่ดีกว่าคนอื่น อาชีพอย่างเช่นนักดาบแสงอรุณนักรบพิชิตเทพนักเวทแดนศักดิ์สิทธิ์นักฆ่าเงาเขารู้ข้อมูลเหล่านี้อยู่บ้าง แผนการในเกมก็เช่นกันเขารู้ว่า NPC ตัวไหนจะเปิดภารกิจอะไรและภารกิจไหนให้รางวัลที่คุ้มค่าที่สุด ทั้งหมดนี้เขาสามารถคว้ามาเป็นของตนเองได้ทันทีที่ต้องการ ติงจี้หลินมีพรสวรรค์ในการเล่นเกมอย่างยอดเยี่ยมชาติก่อนเขาเคยได้รับตำแหน่งเป็น1ใน4ดาบเทพของเซิร์ฟเวอร์ในชาตินี้เขาจะทำได้ดียิ่งขึ้นไปอีก บทที่2เริ่มต้นจากศูนย์ ในย่านอู่จงเขตที่เต็มไปด้วยอาคารที่เก่าแก่และคับแคบ ติงจี้หลินส่วนใหญ่จะพักอยู่ที่หอพักของพนักงานในสโมสรแต่เขาก็ยังไม่ได้ย้ายออกจากที่นี่ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่มีที่อยู่แล้ว ห้องนี้ไม่ใหญ่เป็นห้องเช่าที่รวมกันระหว่างห้องนอนและห้องนั่งเล่นเตียงนอนที่สะอาดมีหมวกเกมอยู่หนึ่งใบข้างๆมีคีย์บอร์ดแบบฮอลโลแกรมและถุงมือซึ่งเป็นอุปกรณ์สำหรับเล่นเกมเทียนเซี่ยซึ่งก็เพราะอุปกรณ์เหล่านี้ทำให้เกมเทียนเซี่ยมีความสมจริงเกือบ 50% มากกว่าก่อนหน้านี้ที่มีแค่ 25% อย่างเกมเจิ้งฝู กุกกุก จู่ๆท้องก็เริ่มร้องติงจี้หลินจึงนึกขึ้นได้ว่าเขายังไม่ได้ทานข้าวเย็นจึงรีบไปดูถุงข้าวแต่พบว่าถุงข้าวเบามากมีข้าวเพียงแค่5หรือ60เม็ดตอนนี้ก็ค่ำมากแล้วร้านอาหารข้างล่างก็ปิดไปหมดแล้วไม่มีทางเลือกเขาจึงตัดสินใจทำข้าวต้มแทน ไม่นานข้าวต้มที่เหลวๆก็เสร็จแล้วในขณะนั้นเองเสียงเคาะประตูดังขึ้น ผู้ที่เข้ามาคือเจ้าของบ้าน ติงจี้หลินในที่สุดก็มาถึงแล้ว เจ้าของบ้านยิ้มและพูดถึงเวลาที่ต้องจ่ายค่าเช่าแล้วรวมทั้งหมด 6,000 หยวน พูดไปเธอมองไปที่ข้าวเย็นของติงจี้หลินแล้วอุทานโอ้และพูดต่อประหยัดจังเลยข้าวแค่ไม่กี่เม็ดฉันข้าวที่อยู่ในน้ำล้างหม้อยังมีมากกว่าของเธอเลย จากนั้นเจ้าของบ้านที่อายุ50กว่าปีก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าทำให้ติงจี้หลินรู้สึกขนลุก แต่เมื่อนึกถึงค่าเช่าที่ 6,000 หยวนติงจี้หลินยิ่งรู้สึกเครียด เพื่อซื้อหมวกเกมสำหรับเล่นเทียนเซี่ยเขาใช้เงินไปมากกว่า 6,000 หยวนและเลือกชนิดที่มีความไวสูงซึ่งใช้เงินสะสมทั้งหมดของเขา เงินที่เขาหามาได้จากการเล่นและการสอนก็ใช้ไปซื้อบ้านให้พ่อแม่ ดังนั้นตอนนี้เขามีเงินในบัตรเพียง 2,000 หยวนซึ่งไม่เพียงพอ คุณป้า เขาจับหัวและพูดตอนนี้เงินค่อนข้างตึงตัวขอเวลาผ่อนผันอีกสักหน่อยได้ไหม10 วัน เจ้าของบ้านยิ้มและพูด10 วันจะพอไหม น่าจะพอขอบคุณมากครับ เจ้าของบ้านเดินออกไปติงจี้หลินจึงเริ่มคิดคำนวณ ในช่วงกลางคืนหลังจากที่ดื่มข้าวต้มที่รสชาติแทบจะไม่ต่างจากน้ำล้างหม้อเสร็จแล้วติงจี้หลินนั่งอยู่ที่โต๊ะเขียนหนังสือเปิดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กและเริ่มค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับเกมเทียนเซี่ยก่อนการเปิดตัว แม้ว่าติงจี้หลินจะคุ้นเคยกับข้อมูลเหล่านี้ในชาติก่อนแต่เวลาผ่านไปเกิน1 ปีหลายๆรายละเอียดต้องเติมเต็มใหม่ ในชาตินี้เขาตั้งใจจะทำให้ดีที่สุดและวางแผนให้ครบถ้วนที่สุด ด้วยเหตุผลที่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายเขาจึงไม่ได้เปิดไฟในห้องโดยใช้แสงจากหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นแสงสว่างซึ่งแสดงให้เห็นใบหน้าของเขาอย่างมีพลัง เขาตรวจสอบข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเกมเทียนเซี่ยที่ปล่อยออกมาก่อนการเปิดตัว ในเกมเทียนเซี่ยมี9อาชีพหลักซึ่งได้แก่ 1. นักดาบ 2. อัศวิน 3. นักรบขวาน 4. นักเวท 5. นักธนู 6. นักฆ่า 7. หมอเทวดา 8. นักพรต 9. นักรบ ในบรรดา9อาชีพนี้ นักดาบอัศวินนักรบขวานและนักรบเป็นอาชีพที่เน้นการป้องกันและการโจมตี นักธนูและนักฆ่าใช้ชุดเกราะเบา นักเวทหมอเทวดาและนักพรตใช้ชุดเกราะหนัก อาชีพเหล่านี้มีการออกแบบที่คล้ายคลึงกับเกมทั่วไปแบ่งตามประเภทของเวทมนต์ การโจมตี การรักษา และการเรียกพลัง นักดาบเน้นความสมดุลระหว่างการโจมตีและการป้องกัน อัศวินเน้นการป้องกัน นักรบขวานเน้นการโจมตี นักรบเป็นอาชีพใหม่ที่ใส่เกราะและใช้อาวุธหลากหลายสามารถเรียกวิญญาณสงครามมาช่วยในการต่อสู้ นักพรตจะเน้นที่การใช้พิษ การวาดสัญลักษณ์ และการเรียกซอมบี้เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการช่วยเหลือควบคุมและโจมตี ติงจี้หลินลึกหายใจ เขาตัดสินใจเลือกอาชีพนักดาบเหมือนในชีวิตที่แล้วไม่ใช่เพราะเหตุผลอื่นแต่เพราะมันดูเท่ใส่ชุดเกราะและเชี่ยวชาญในดาบและเมื่อเลเวลสูงสุดเขาจะได้รับการยกย่องเป็นเทพดาบหรือเซียนดาบ ด้วยเหตุนี้อาชีพนี้จึงเป็นอาชีพหลักของเขา นอกจากนี้ในเกมเทียนเซี่ยยังมีระบบการเลือกเผ่าพันธุ์ที่ซ่อนอยู่ เมื่อผู้เล่นสร้างตัวละครในครั้งแรกมีโอกาส 90% ที่จะได้รับเผ่าพันธุ์มนุษย์ ส่วนอีก 10% มีโอกาสได้รับโอกาสในการเลือกเผ่าพันธุ์ที่ซ่อนอยู่ แต่ไม่สามารถสร้างตัวละครใหม่ได้ทันทีต้องรอ 7 วันหลังจากลบตัวละครปัจจุบัน ติงจี้หลินคลิกเมาส์เบาๆและหน้าต่างสำหรับเลือกเผ่าพันธุ์ปรากฏขึ้น มนุษย์ พลัง การป้องกัน ชีวิต ความเร็วในการโจมตีบวก 3 เอล ความคล่องแคล่วบวก 25 ปีศาจ พลังเวทบวก 25 คนแคระ พลังบวก 10 ความทนทานบวก 5 ความคล่องแคล่วบวก 3 ยักษ์ย้ายดุร้าย พลังบวก 15 ความทนทานบวก 10 ความคล่องแคล่วบวก 10 ติงจี้หลินมองไปที่ข้อมูลบนหน้าจอซึ่งข้อมูลที่เขาเห็นนั้นเหมือนกับที่เขาเคยรู้จักในชีวิตที่แล้วชนเผ่ามนุษย์ถือเป็นชนเผ่าที่มีความสมดุลที่สุดมีข้อได้เปรียบที่ความเร็วในการโจมตีบวก 3 ซึ่งหมายความว่าผู้เล่นที่เลือกเผ่ามนุษย์ไม่ว่าจะเลือกอาชีพไหนก็จะไม่พบกับข้อเสียมากนัก ความแข็งแกร่งหรือความอ่อนแอจะขึ้นอยู่กับทักษะของแต่ละคน เอลมีการเติบโตของความคล่องแคล่วบวก 25 ซึ่งหมายความว่าผู้เล่นที่เลือกเผ่านี้และเพิ่มคะแนนไปที่ความคล่องแคล่วจะได้รับความเร็วในการโจมตี ความเร็วในการเคลื่อนที่ และการเพิ่มพลังโจมตีดีกว่าชนเผ่าอื่นดังนั้นอาชีพที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเอลคือนักธนูและนักฆ่า ปีศาจมีการเติบโตของพลังเวทบวก 25 ซึ่งทำให้เป็นชนเผ่าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับนักเวท หมอทัวดา และนักพรต คนแคระมีการเพิ่มพลังและความทนทานแต่มีความคล่องแคล่วที่ต่ำซึ่งทำให้ไม่เหมาะกับนักดาบแต่ยังคงเหมาะสำหรับอัศวิน นักรบขวาน และนักรบ ยักษ์ย้ายดูร้ายมีการเพิ่มพลังบวก 15 และความทนทานบวก 10 ซึ่งทำให้มันเกือบจะกลายเป็นอาชีพที่เก่งที่สุดโดยอัตโนมัติเหมาะสำหรับอัศวินและนักรบขวานและยังเป็นชนเผ่าที่เข้ากันได้ดีสำหรับอาชีพนักรบเนื่องจากพลังที่สูงช่วยเพิ่มพลังของวิญญาณสงครามที่เรียกออกมาซึ่งไม่สามารถมองข้ามได้ อย่างไรก็ตามโอกาสในการได้รับชนเผ่าที่ซ่อนอยู่เพียงแค่ 10% เท่านั้น ติงจี้หลินมองไปที่หน้าจอพร้อมรอยยิ้มเล็กน้อยเขาไม่เคยถูกรางวัลในเกมลอตเตอรี่ ดังนั้นโอกาส 10% จะตกมาอยู่ที่เขาหรือไม่ในชีวิตที่แล้วเขาก็เป็นมนุษย์และเป็นเทพดาบในชุดขาวน่าจะเป็นไปได้ยากที่จะได้เผ่าที่ซ่อนอยู่ในชีวิตนี้ เขาเตรียมที่จะเริ่มเกมในฐานะมนุษย์และนักดาบใน3วันข้างหน้าซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ต้องคิดมาก หลังจากนั้นเขาเริ่มค้นหาข้อมูลจากฟอรัมของผู้เล่นในท้องถิ่นเพื่อรวบรวมข้อมูลที่มีประโยชน์ ตามความทรงจำจากชีวิตที่แล้วการเกิดของผู้เล่นในเกมจะถูกแบ่งตามพื้นที่โดยมีหมู่บ้านใหม่8แห่งสำหรับผู้เล่นในพื้นที่ซูโจวและวูซีให้เลือกแต่ละหมู่บ้านใหม่จะมีการวางตำแหน่งของมอนสเตอร์ระดับมอนสเตอร์และสถิติที่แตกต่างกัน สำหรับติงจี้หลินซึ่งเป็นเกมเมอร์ที่มีประสบการณ์วันแรกของการเปิดตัวเกมมีความสำคัญอย่างยิ่งหากเขาไม่สามารถได้รับความได้เปรียบในระดับอุปกรณ์หรือพลังการต่อสู้ในวันแรกเขาจะถูกกลุ่มผู้เล่นและสตูดิโอเกมที่มีทีมงานกำจัดออกไปอย่างรวดเร็ว ดังนั้นการใส่ใจในทุกรายละเอียดและทำให้ดีที่สุดในช่วงเริ่มต้นของเกมนั้นสำคัญมากสำหรับเขาในตอนนี้เนื่องจากเขาต้องทำเงิน 6,000 หยวนสำหรับค่าเช่าห้องในช่วงต้น ใน3วันนี้เขาต้องศึกษาแผนผังของ8หมู่บ้านใหม่การวางตำแหน่งของมอนสเตอร์และข้อมูลอื่นๆเพื่อเตรียมพร้อมให้ดีที่สุด ในยามดึกด้านในคลับแห่งหนึ่งในสวนสาธารณะ ในสวนสวยสองสาวงามนั่งหันหน้าเข้าหากันคนหนึ่งคือหลินซีซีที่เพิ่งเจอกับติงจี้หลินไม่นานมานี้อีกคนหนึ่งคือเฉินบิงเยเว่ผู้ช่วยและเพื่อนสนิทของเธอ เฉินบิงเยเว่สวมชุดดำสวยงามแม้ว่าความสวยของเธออาจจะด้อยกว่าหลินซีซีเล็กน้อยแต่รูปร่างของเธอเซ็กซี่มากขนาดหน้าอกของเธอสะดุดตาและเหนือกว่าหลินซีซีอย่างเห็นได้ชัด กลางดึกแบบนี้เรียกฉันออกมาทำไม เฉินบิงเยเว่ชิมค็อกเทลของเธอแล้วถามเกี่ยวกับเรื่องติงจี้หลินหรือเปล่า ใช่ หลินซีซีดื่มน้ำแล้วนั่งพิงแขนบนโต๊ะหน้าตาของเธอแสดงความวิตกจนเฉินบิงเยเว่เกือบจะหัวเราะออกมา จริงๆแล้วการที่ติงจี้หลินออกจาก ECG นั้นไม่แปลกเลยก่อนหน้านี้มีสัญญาณบ่งบอกแล้ว เฉินบิงเยเว่พูดเบาๆในการประชุมคณะกรรมการครั้งหนึ่งเว่ยเจิ้งหยางพูดว่ากลุ่มกว่างฮั่นไม่เลี้ยงคนที่ไม่ทำงานเมื่อฉันได้ยินแบบนั้นฉันรู้ว่ามีแผนจะทิ้งติงจี้หลินแต่ตอนหลังเทียนเซี่ยกำลังจะเปิดตัวเว่ยเจิ้งหยางก็เปลี่ยนใจดูเหมือนว่าเขาจะลังเลตอนนี้เขาก็เลยตัดสินใจแล้ว หลินซีซีทำปากขมวดแต่ติงจี้หลินเป็นฝ่ายขอออกเองนะเว่ยเจิ้งหยางเคยเสนอสัญญาเทียนเซี่ยให้เขาแล้วและเงื่อนไขก็ยังดีไม่แพ้ผู้เล่นสำรองเลย จริงเหรอ เฉินบิงเยเว่แปลกใจเล็กน้อยแล้วหัวเราะดูเหมือนว่าเว่ยเจิ้งหยางจะไม่ได้ตาบอดทั้งหมดเขารู้ว่าค่าของติงจี้หลินในเทียนเซี่ยสูงมาก แต่ฉันเดาว่าติงจี้หลินคงจะต้องการออกเองมากกว่าเว่ยเจิ้งหยางคงไม่ได้พยายามรั้งเขาเท่าไหร่ หลินซีซีมีสีหน้าแปลกใจ เฉินบิงเยเว่ยิ้มแล้วพูดเจ้านายของเราคงจะตามจีบเธออย่างเปิดเผยมา1 ปีแล้วนะทุกคนในบริษัทรู้ดีว่าเว่ยเจิ้งหยางชอบหลินซีซีและเธอเองก็คอยอยู่กับติงจี้หลินซึ่งเป็นรุ่นน้องอย่างใกล้ชิด เธอคิดว่าเว่ยเจิ้งหยางจะคิดยังไงฉันว่าเขาคงอยากให้ติงจี้หลินออกไปซะก่อน ฉัน หลินซีซีเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนถ้ารู้แบบนี้ฉันจะลาออกไปเลยก็ได้ อย่าเพิ่ง เฉินบิงเยเว่ส่ายหัวเราไม่ได้จะสร้างกิลกันเหรอกิลใหม่ต้องการเงินทุนสูงๆจากรองประธานอย่างเธอ อ้อ หลินซีซีทำหน้าเครียดอีกครั้ง เฮ้ เฉินบิงเยเว่หันไปมองเธอแล้วถามด้วยรอยยิ้มแค่เพราะเรื่องติงจี้หลินเธอถึงได้เครียดขนาดนี้สรุปเธอคงจะชอบเขาแล้วใช่ไหม ไม่มีทาง หลินซีซีคิดถึงภาพที่ติงจี้หลินกอดเธอแล้วใบหน้าของเธอก็แดงก่ำเธอรีบเถียงและเปลี่ยนเรื่องเร็วๆโดยการหยิบจับที่หน้าอกของเฉินบิงเยเว่ โอ้โยใหญ่จริงๆ เจ้าชู้ เฉินบิงเยเว่ปิดปากของตัวเองแล้วทำท่าทางจะโกรธจัดหลินซีซีฉันจะจัดการกับเธอแน่ หลินซีซีรีบยิ้มแล้วหลบหลีกทำให้ทั้งสองสาวเริ่มเล่นสนุกกันท่ามกลางผู้คนในร้านที่มองมาที่พวกเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสนใจและความอยากรู้ อีก3 วันข้างหน้าเทียนเซี่ยจะเปิดตัวในเวลาเที่ยงวันตรง ติงจี้หลินตื่นแต่เช้าอาบน้ำและเตรียมตัวอย่างเรียบร้อยจากนั้นเขานำรูปปั้นของกวนอูออกมาวางบนโต๊ะเขานั่งลงและพนมมือด้วยความเคารพเพื่ออธิษฐานอย่างจริงจังขอให้กวนอูช่วยให้เขามีการโจมตีที่แม่นยำและอัตราการดรอปที่สูงเพื่อให้เขาสามารถสร้างชื่อเสียงและความสำเร็จในเกมได้ หลังจากนั้นเขาทานข้าวกลางวันล่วงหน้าซึ่งเป็นชุดอาหาร3เมนูและซุปทานจนพออิ่มด้วยความรู้สึกเต็มเปี่ยมและความคิดที่กระปรี้กระเปร่าเขาพร้อมที่จะเข้าสู่เกมและทำงานหนักเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด